สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะ ครั้งนี้ก็จะมา แชร์ วิธีการดูแบบพวก ธุรกรรมของเรานะใน กระเป๋าตังค์เราว่าเราทำอะไรไปบ้างนะว่าเสียค่าแก๊สไปเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะที่จริงมันก็พอดูได้นะจากแบบสมมติเราล็อกอิน MetaMask บนนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็กดดูตรงนี้ View in Explorer บน Binance Scan นะครับ Binance Smart Chain Scan BSC Scan นั่นแหละเนี่ยเราก็มาดูว่า เรา ทำอันแรกก็จะเป็นเราดู transaction ว่าเราทำอะไรไปมั่ง อะไรอย่างเงี้ย บน BEP 20 token เนี่ยแต่ว่ามันก็ดูยากหน่อยใช่ไหมล่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ยผม กดไปดูสิดูอันแรก swap บ่ นี่คือยังไม่แน่ใจเลยดูยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะยังงงๆอยู่ เนี่ยมันดูยากนะฮะดูยากดูยากผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ผมจำได้ผมไป swap BN swap BUSD เป็น BNB นะฮะ200กว่าเหรียญ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็เสียค่าแก๊ส 0.19 แต่มันก็จะดูยากหน่อยเรามีนะฮะมี วิธีการง่ายๆก็คือเราไปดูในเว็บนี้นะฮะ DeBank นะครับแม่ ง่ายกว่าเดิมเยอะนะเดี๋ยวลองดู กด connect MetaMask ก็ได้นะครับกด connect ดู แล้วก็เลือกบัญชีผมเลือกบัญชีผมที่เป็น Ledger ปรึ๊ด ไงต่อ My Profile นี่ไง Portfolio แต่ที่จริงเหรียญมันขึ้นไม่ครบนะเอาแอบดูอย่าดูตังผมนะครับไม่เยอะนะฮะ เราดูเป็นนี่ History นะครับ Binance Smart Chain All Transcription นี่ไง จากที่ผม นี่รู้เลยเห็นไหม ผม ลบ ก็คือเราเอา BUSD เนี่ยเป็นแลกเป็น214 BUSD แลกเป็น 0.73 BNB นะบน Pancake Swap นะครับเมื่อ 10 ชั่วโมงที่แล้วนี่แล้วก็มีค่าแก๊สบอกด้วยเห็นไหมสะดวกไหม อันนี้คือ ผมไปซิ่งมานะครับขาดทุนนะครับถึงจะลงไปไม่เท่าไหร่ก็เถอะ ไปลงคัพเค้กนะครับ ไม่ใช่แพนเค้กนะคัพเค้กอันนี้คัพเค้ก เนี่ยมันจะดูง่ายนะแพนเตอร์ก็ไปซิ่งมานะครับแอบซิ่งบ้างนะครับก็ดูมันมีให้ดูหมดเลยนะค่าแก๊สตอน1 transaction เนี่ยอันนี้ก็เป็น transaction หนึ่งใช่ไหม เราเสียเท่าไหร่เสียเท่าไหร่เสียเท่าไหร่เราก็ดูง่ายนะครับในเว็บ DeBank นี่เลยครับตบมือให้เขาเลยนะครับแปะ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 นะครับ ที่จริงมันก็มี chain อื่นด้วยนะฮะอันนี้เป็น BSC นะครับ BSC ก็ Binance Smart Chain Ethereum ก็มีอันนี้อะไรเนี่ย XDAI เหรอไม่เคยใช้นะครับ Polygon ก็ยังไม่เคยใช้นะครับเคยใช้อยู่อีกอันหนึ่งก็คือเป็น Mirror Terra ไม่ใช่ Mirror Terra Chain นะครับแต่ในนี้ยังไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับทำให้เราดู ค่าธรรมเนียมหรือว่าดูธุรกรรมได้ง่ายขึ้นนะครับจาก D-Bank นะครับ Your DeFi Wallet นะครับโฆษณาให้เขานะครับเพื่อจะได้ตังค์บ้างนะครับ เอาวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีจ้า